เคครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็จะมาแนะนำการใช้ปลั๊กอินตัวใหม่ของ Waves ที่เขาออกมานะครับผมแล้วก็ เขาฉลอง Black Friday ด้วยการแจกฟรีไปแล้วนะครับผมซึ่งผมก็มาแนะนำกันไว้หน้าเพจแหละแต่รู้สึกจะช้าไปนิดนึงมีบางท่านมาบอกว่าอาจารย์ครับตอนที่อาจารย์บอกนั้นคือ เขาเลิกแจกแล้ว <laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเป็นว่าผมแนะนำวิธีการใช้งานไว้ก่อนละกันนะครับผม เผื่อว่าสมมุติว่าเลยกำหนดไปแล้วแต่ว่าคุณซื้อมาใช้นะครับผมก็จะแนะนำวิธีการใช้งานโดยภาพรวมแล้วกันแล้วก็คุณก็ไปทดลองกัน ก็ทดลองไปลุยกันต่อแล้วกันนะครับผมโอเคปลั๊กอินตัวนี้นะครับผมชื่อว่า Waves Silk Vocal นะฮะ ก็ตามชื่อเลยคือสร้างมาเพื่อทำให้เสียงของเราเนี่ยดู เหมือน ไหมอ่ะคือแบบนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยจริงๆแต่ก่อนจะยุคถึงแต่นึกถึงยุคอะไรวะยุคถึงแบบ ที่แบบอะไรอะเฮ้ยจริงๆผ้าไหมนี่เรานึกถึงสายการบินไทยของเรานะก็ไม่รู้โอเคเพราะแต่ก่อนเราจะเพราะเราใช้โลโก้ว่า ใช้สโลแกนว่า Smooth as Silk ใช่ไหมโอเคทีนี้ก็อ่ะ โอเคทีนี้คำว่า Silk Vocal แปลว่าเอาว่าเป็นปลั๊กอินที่ทำให้เสียงร้องของคุณมันนุ่มนวลเนียนแบบผ้าไหม <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาฟังกันดูแล้วกันว่ามันทำหน้าที่อะไรบ้างโอเคแต่ว่าเป็น ปลั๊กอินที่เขาว่ากันว่านะ สร้างมาปุ๊บเนี่ยมันจะแทน ปลั๊กอิน หลายตัวเลยนะครับผมบางคนบอกว่าโอ้ใส่เสร็จปุ๊บนี่ เอาออกไปแบบ 2-3 ตัวเลยที่เราจะต้องใช้ซึ่งจริงๆจะว่าไปเดี๋ยวผมที่ผมจะทำให้ดูเนี่ยมันก็มีฟังก์ชันอยู่ในตัวเองประมาณ3ปลั๊กอินเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็อย่างที่ว่าคือในขณะที่คุณรู้สึกว่าปุ่มมันน้อยคือโอเคดูขนาดจะงงมันคืออะไรว่าแต่ปุ่มมันไม่เยอะหรอก จริงๆแล้วเนี่ยคือพอมันเป็นว่า vocal ปุ๊บนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปนี้หรืออุปกรณ์ชิ้นนี้มันถูก สร้าง setup อยู่ข้างหลังอ่ะคือมีการตั้งค่าไว้แล้วเนี่ยเพื่อเหมาะกับเสียงร้องซึ่งถ้าเกิดคุณเลือกคุณจะเลือกได้มันจะมีคำว่า male vocal female ซึ่งจริงๆพูดง่ายคือ มันวิจัยมาแล้วแหละพูดง่ายคือมันทำมาเพื่อคือ set up อะเซตมาแล้วเพื่อให้ ใช้สำหรับเสียงร้องโดยเฉพาะนะครับผมถ้าเกิดคุณจะลองไปใช้กับอุปกรณ์อื่นไม่มีปัญหานะผมแนะนำให้ไปลองด้วยนะครับผมเพราะว่า บ่อยครั้งที่เวลาปลั๊กอินให้มาสมมติจะเป็น RVox ก็แล้วแต่ซึ่งโอเคที่น่าสนใจคือจริงๆมันให้มาด้วยนะมันซ่อนในนี้นะครับผมก็คืออยู่ตรงนี้คำว่า Dynamic นี้เดี๋ยวจะว่ากัน RVox จริงๆดีไซน์มาใช้กับเสียงร้องโดยเฉพาะแต่เชื่อไหมบ่อยครั้งที่ผม ก็ซัดไปอ่ะอุปกรณ์ชิ้นอื่นด้วยที่มันเป็นแบบตัวเด่นๆว่าจะเป็นกีตาร์หรืออะไรก็ว่าไปซึ่งบางครั้งไม่ work เราก็เปลี่ยน <laughs> คือวิธีการในโลกสมัยใหม่เนี่ยในการใช้ปลั๊กอินเนี่ยผมอยากบอกอย่างหนึ่งเลยว่าคือคุณไม่ต้องถามผมเยอะก็ได้ คือคุณใช้หูคุณเยอะๆคือบางครั้งเนี่ยบางคนจะบอกอาจารย์ครับอันนี้ใช้ไงผมบอกว่าไม่ยากเลยก็ลองดีวะ <laughs> คุณลองแล้วคุณลองฟังเลยคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ ผมแอบเล่าให้ฟังนิดนึงคือไม่ใช่แอบเล่าหรอกเล่าให้ฟังแหละคือเชื่อว่าบ่อยครั้งที่ผมก็ยังเป็นนักเรียน YouTube เหมือนคุณแหละผมก็ยังเป็นนักเรียนอินเทอร์เน็ตอยู่ผมก็พยายามจะศึกษา ไม่ว่าบางอาจจะเป็นเสียเงินหรือว่าจะเป็นฟรีก็แล้วแต่เนี่ยผมก็จะศึกษาจาก engineer เมืองนอกไม่ว่าจะเป็นทางฝรั่งทางเกาหลีทางญี่ปุ่นไปหมดอะนะครับผมบางคนสเปนก็มีโอเค บ่อยครั้งเลยโอ้โหพอเราดูโอ้โหมันทำอย่างนี้เลยวะ มันทำอย่างนี้เลยวะปุ๊บพอเราลองใช้จริงๆปุ๊บ ก็ได้ผลนะแต่ มันเป็นไปในทางที่จริตเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วะบางครั้งเราก็เพราะนั่นคือเราก็เลยจะเก็บ ไอ้ข้อมูลจากการใช้งานเหล่านั้นนะเก็บไว้ ใช้ตัวนี้ฝรั่งใช้ตัวนี้คนเกาหลีใช้ตัวนี้เพื่อทำอย่างนี้นะ แต่ชอบไม่ชอบเราก็มาตัดสินใจทีหรือบางทีปุ๊บเฮ้ย เอาแนวคิดจากชิ้นเนี้ยไป adapt อันอื่นๆด้วยนะผมบางทีเราดูปลั๊กอินที่เรา ไม่มีใช้ไม่มีไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ยแต่ว่ามันพอมันต่ออย่างนี้กับไอ้นี้เอ้ยดีเว้ยเราอันนี้ไปต่อดีกว่าอ่ะก็ลองทดลองกันใช้อยู่ก็ถือว่าเป็นการเรียน concept อย่างที่ผมบอกคือจริงแล้วสำคัญที่สุดคือมันถ้าเราเข้าใจ concept ข้างหลังเนี่ยมันจะดีมากว่า จริงๆ mixer analog digital compressor อะไรทุกอย่าง blah blah ไม่รู้จะกี่ยี่ห้อ มันแทบจะมีหลักการคิด อยู่อันเดียวแหละมุด EQ compressor มันก็คือเหมือนกันแหละเพียงว่าคุณจะไปประดับประยุกต์หน้าตามันออกมาเป็นไงแค่นี้ใช่ไหมสมมติคุณบอกว่าคุณจะ mix บอร์ด Neve สมมติคุณเรียนบอร์ดนี้คุณ mix มารู้ EQ นี้แบบนี้พอคุณเป็น SSL มันไม่ใช่ว่าแบบโอ้โห ไปไม่เป็นเลยเปล่ามันก็คือรถ คนละยี่ห้อคุณก็เอาไอเดียของนี้ไปใช้กับ SSL ไปใช้กับ ABI ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดคุณเข้าใจแล้วว่า EQ คืออะไรอ่ะ พูดยาวแล้วจะได้เข้ามาดูกันนี่ <laughs> นะครับโอเคถ้าเกิดคนที่ โหลดมาแล้วก็ได้แล้วแล้วก็ได้ใช้ก็ดีใจด้วยแต่ถ้าเกิดไม่ทันก็ ไปซื้อก็ได้รู้สึกว่ามันจะขายประมาณน่าจะ29เหรียญแหละคือจริงๆมันก็ไม่ได้แพงหรอกหรือบางที Waves ไม่ใช่อะไรพูดจริงนะเหมือนคล้ายๆห้างเอ๊ะเจอชื่อเขาเดี๋ยวโดนฟ้องเลยโอเคเอาว่าห้างสมัยนี้กันบางทีตั้งราคาตั้งไว้เดี๋ยวสักแป๊บก็มีแล้ว Midnight Sale บ้าง Midday Sale ลอยกระทงเซลอะไรก็ว่าไปนะครับผมอ่ะโอเค อันดับแรกเลย Silk Vocal นะฮะผมบอกให้คุณฟังเข้าใจง่ายๆเลยจริงๆมันคือ คอมเพรสเซอร์ นั่นแหละ นะครับผม ถ้าคุณเห็นปุ่มเนี่ยจะมีปุ่มว่า low mid high นะครับผม มันคือเอาคอมเพรสเซอร์เนี่ย ไปจัดการเสียง3ย่านหรือคุณจะคิดอีกทางหนึ่งก็คือเอาเสียงหั่นมาเป็น3ชิ้น แล้วก็จะจัดการด้วยคอมเพรสเซอร์เข้าไปซึ่งเสร็จปุ๊บพอเสียงผ่านพอเสียงคุณจัดการตรงนี้แล้วเนี่ยมันมาผ่านคำว่า dynamic เนี่ยจริงๆเนี่ยตรงนี้มันถ้าเกิดคุณใช้ Waves อยู่แล้วเนี่ย เอาง่ายๆคุณคิดง่ายเลยมันคือ R-Walk มันคือคอมเพรสเซอร์ของเสียงร้องนั่นเองนะครับผมนั่นคือเสียงร้องเนี่ยคุณจัดการตรงนี้ก่อนให้มันนุ่มนวลก่อนแล้วคุณก็ไป compress ให้เรียบร้อยนะครับแล้วส่วนข้างล่างเนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ยมันก็คือ out นี่คือเป็นเรียกว่าความดังใช่ไหมส่วนไอ้ตรง high pass filter เนี่ยก็คือเป็น high pass ก็คือ เป็น high pass ที่60 เฮิร์ตซ์สำหรับเสียงร้องเนี่ยผมก็คือแนะนำคุณ Low cut ไปเลย คือกดคาไว้เลยนะครับผมคือหลังต่ำกว่า60 เฮิร์ตซ์ไม่มีเสียงมีประโยชน์แน่นอน ต่อให้คุณจะเป็นเสียงพูดแบบสารคดีแบบว่านี่คือภูเขาที่ใหญ่สุดในประเทศ อินเดีย ซึ่ง จะต้องมีการ หิมะถล่มทุกเดือน <laughs> สมมตินะ ต่ำกว่า 60 เฮิร์ตซ์ก็ไม่คือไม่มีต่ำกว่านี้แล้ว 60 ต่ำกว่า 60 เฮิร์ตซ์จะมีแต่เสียงแอร์เสียงตุ่มต่ำโอเค คุณ high pass ไปเลยซึ่งจริงๆแล้วปกติผม high pass กว่า high pass สูงกว่านี้เยอะ ถ้าเกิดคุณรู้แล้วผม high pass แบบ 150ไปแล้ว ส่วน speed กับ precision นะครับผม speed ก็คือความเร็วในการจะคือเนี่ยจริงๆเนี่ยเรากำลังจะ compress 3ย่านแยกกันนะ เสียงต่ำเสียงกลางเสียงแหลม ซึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จะทำให้ดูแล้วคุณจะได้เข้าใจ get ปุ๊บ โอเค ความ speed มันถึงว่า สมมติพอมันจะ compress ปุ๊บแทนที่มันจะ compress ช้าหรือเร็วอ่ะ สมมติเสียงมันแซบมาปุ๊บคุณจะ compress ก็จะวิ่งไปเลย แต่ถ้าเกิดคุณทดลองซอสไปเรื่อยๆคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน work กว่าไว้ถ้าเกิดมันช้าหน่อยนะ คุณก็ไปลองจัดการดู ซึ่งไอ้ตรงนี้น่าสนใจเพราะผมรู้สึกว่า ไอ้การที่มัน attack ช้าเร็วไอ้ตรงนี้แหละ มันมีโอกาสที่เราจะไป adapt ใช้หลายอย่าง คือจริงๆเอาเท่าง่ายๆสุดนะ คือคุณคิดง่ายๆเลย เวลาคุณแรปอ่ะ มันพ่นเร็ว เพราะนั่นคือ หรือคุณแรปหรือคุณร้องเพลงเร็วๆเนี่ยคุณอาจจะต้อง attack เสียงนั้นเร็วๆ แต่ถ้าเกิดสมมติคุณ attack สมมติคุณเป็นเพลงอื่นเพลงช้าที่ร้องหนืดๆคุณอาจจะแบบอยาก attack ช้าหน่อยเพื่อให้มันดู smooth ก็ได้ แต่ว่าคุณอยากจะ attack เร็วเมื่อเสียงมันโอ้โหมันกระจุกกระจักเหลือเกินนะครับผม ส่วน precision หรือความ smooth ตรงนี้เนี่ยนะฮะพูดง่ายๆมันก็คือค่าอะไร ค่า EQ ไอ้โค้งๆไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเพราะนั่นคือคุณจะ ไปเอฟเฟก กับ เสียงร้องในแต่ละย่านเนี่ยให้มันจะมีผลแบบแค่ไหนอะมันจะไปเหมือนเอา EQ ออกอย่างเร็วหรือ compress อย่างเร็วแบบแหลม หรือ compress ออกแบบเป็น ภูเขาใหญ่ๆ ก็ว่ากันไปนะครับผม make up gain อันนี้ก็คือตามสูตรแต่ก็คือ พอเรา compress ปุ๊บเสียงจะต้องเบาลงตามสูตรใช่ไหมมันก็จะ make up gain ขึ้นมา make up gain นี่คุยกันเสมอเลยคือ ถ้าเกิดคุณแน่ใจอยู่แล้วว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะ คุณกด make up gain ไว้มันก็สะดวกดีก็คือคุณ compress ไปปุ๊บมันก็จะแบบดันเสียงร้องขึ้นมาให้มันดังขึ้นชดเชย แต่ถ้าเกิดสมมติคุณไม่ชัวร์เนี่ยไอ้ make up gain เนี่ยเวลามันทำให้เสียงร้องมันดังขึ้นเท่าเดิมหรือดังขึ้น มันมักจะหลอกหูเราว่าเราทำดี บางครั้งคุณอาจจะทำทะเละแล้ว แต่ว่าพอคุณเป็น make up gain ปุ๊บมันดังๆคุณจะรู้สึกเฮ้ยเสียงดังมันมักจะดีเว้ยแต่พอคุณสมมติคุณเอา make แต่พอคุณไป mix นี่เฮ้ยทำไมเสียงเดิมมันดีกว่า อันนั้นว่ากันไปครับ ส่วน gate นี่ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ gate เสียงร้องนะครับผมก็คือสมมติคุณอัดร้องก็จะมีเสียงหูฟังลอดเลออะไรมาก็ใช้ gate นะคือตอนนี้คุณจะเห็นว่ามันมีอุปกรณ์ 3 ชิ้นเข้าด้วยกันนะ คือตรงนี้ไอ้3ปุ่มเนี่ยคือ คอมเพรสเซอร์นะ3ย่านเอาเสียงมาผ่านนี้พอ แล้วตรงนี้เป็น compress โดยรวมนะครับผมเป็น2คอมเพรสเซอร์2ตัวนะ แล้วคุณยังจะมี gate อีก gate ก็คือเรียกว่ากันเสียงของลูกหูฟังมาบาว่าไป แล้วสุดท้ายตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ Parallel เห็นไหมนะครับผม Parallel ก็คือการที่คุณจะ blend เสียงที่มัน mix เสร็จแล้ว สมมติคุณผ่าน process ไอกระบวนการเนี้ยไม่ว่าจะจริงจะเป็นปลั๊กอินตัวไหนก็แล้วแต่ คุณจะเป็น EQ คุณจะเป็นคอมเพรสเซอร์ blah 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 เยอะอุปกรณ์เบอร์วังสมัยนี้เยอะแยะ เกิดคุณอยากจะแบบ mix คือไม่ได้เอาเสียงทั้งหมดผ่าน อยากจะ mix กึ่งกลางระหว่างเสียงที่ผ่านแล้วก็ไม่ผ่านกึ่งกลางโอเค คุณก็ใช้ตัวนี้ไปนะครับผมโอเค อันนี้เราเป็นว่า ไอ้ร่วมกระจิบกระจอยเล็บนี้คุณก็ค่อยไปดูผมคลิปอื่นหรือไปหาความรู้เพิ่มเติมกันว่าทำไมมันต้อง parallel อะไรนะเอาว่าตอนนี้เราจะเจาะลึกมาก่อนว่า แล้วมันจะใช้ยังไงนะโอเคครับผมโอเค งั้นทางเขาจะเข้าใจคือ low เนี่ยคุณจะสังเกตว่าตรงนี้มันจะมีเห็นมันจะเขียนไว้เลยว่า มันจะมีเขียนเลยว่า 300 เฮิร์ตซ์ ก็คือเสียงตั้งแต่ตรงนี้ลงไปเนี่ยเสียงนี้นะครับผมเสียงนี้ลงไปเนี่ยมันจะแยกไปเลย เพราะนั้นคุณสังเกตไหมเพราะนั้นตรงนี้คุณคิดง่ายๆมันคืออะไรฮะ มันคือเนื้อเสียงร้องมันคือเนื้อเสียงร้อง นะผมพูดเสมอว่าเสียงถ้าเสียงคนเราถ้าผมมองนะ เนื้อเสียงร้อง ผู้ชายอยู่ประมาณอยู่ center นะ180 190เวลาผม boost นะผมจะพุ่งมาที่180 190แล้วก็หาเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงอาจจะประมาณ200 250คือไม่เกิน300เนื้อเสียงก้อนจริงๆอ่ะแต่พอเสียงร้องมันเริ่มเลย300ไปแล้วมันจะเริ่มเป็นแบบมีความเป็นจมูก มีความเป็นนาสิกมีความเป็นอะไรเงี้ยไปแล้วไงซึ่ง อุปกรณ์มันก็เลยแยกเลยว่าเสียงต่ำเนี่ยคือตรงนี้นะครับผมคุณจะเห็นว่าก็มีเครื่องมือหูฟังเนี่ยเดี๋ยวเราได้ฟังกันก็คือเป็นการฟังว่าเสียงที่เฉพาะย่านนี้ มันคือเสียงอะไรมันเป็นยังไงบ้างสิ่งที่เรากำลังเอฟเฟกมันอยู่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นเสียงกลางแน่นอนก็คือคุมย่านไว้เพราะนั่นคือสมมติเอาว่าผม ยกสถานการณ์สมมติว่าเสียงร้องคุณนะ สมมติเสียงร้องคุณคุณร้อง เสียงร้องนิ่งมากเลย แต่บางคำ คุณออกเสียงแล้วมันดูเห่อๆ แต่บางคำปกติ คุณก็แทนสมมติบางคำมันบวมพูดง่ายๆบางคำมันบวมบางคำมันไม่บวม สมมติคุณไปคัด EQ ปุ๊บ มันก็จะต้องบางไปทุกคำมันก็กลายว่าเฮ้ยบางคำพอดีบางคำมันบางทำไงดีวะ นะครับผม ไอ้ครั้นคุณจะไป compress ไว้ให้แบบตอนที่บวมปุ๊บผมไปกระดกกระดากเนี่ยไอ้บางคำมันไม่ได้บวมไว้แต่มันแค่ดัง มันก็จะโดน compress ไปอีกคือ เพราะนั่นคือไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยสามสิ่งเนี้ยโอเค ถ้าเรียกง่ายๆว่าโอเค มันคือ multi band ที่เขาเรียกกันเหลือเกิน multi band compressor แหละ multi band ก็คือมี หลายหลาย band ไม่ใช่ band เดียว อย่างนี้เรียกว่า three band compressor ละกันนะครับผมอ่ะโอเค มันก็จะครอบคลุม ย่านตั้งแต่เมื่อกี้ลงไปขึ้นไปนะฮะ ตั้งแต่ 300 เนี่ย ยันถึง 4K ย่านเนี้ยสำคัญ เสียงร้องไอ้300 มันก็จะไหลไล่ไปเรื่อยปุ๊บ 400 500 ขึ้นจมูกลงไปไปเรื่อยพอ 800 พอ 1K ปุ๊บเสียงที่จะความชัดเจนจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับผมถ้าเกิดใครดูคลิป ผมก็จะรู้อยู่แล้วว่าเสียง 1K นี่คือเสียงที่แบบไม้ตายคือสมมติคุณ mix เสียงอย่างดีทุกอย่างเรียบร้อยเสียงร้องก็พอดีแล้วแต่มันยังไม่พุ่งออกมาปุ๊บทำไงวะก็ boost พอ 1K ไปจุด5 dB ปุ๊บเนี่ยเสียงร้องจะพุ่งทันที แต่มันก็จะมีความ บาดไม่ใช่บาดหูดีกว่าแปลว่าหูเราจะ sensitive ประมาณ 1K แหละพุ่งมาเท่านั้นถ้าเกิดเปิดเยอะไปนิดนึงอ่ะมันจะสมมติคุณไปใช้กับเพลงช้ามันจะดูแบบเริ่มแบบมีความกระด้างนิดๆนะครับผม ไล่ไป 1K ส่วน 1K 4K เป็นความชัดเสียงร้องความชัดแล้วจบแล้วตรงนี้จบแล้วความชัดอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ย่าน 4K ขึ้นไปถึง ไหลขึ้นไปอ่ะถือว่าเป็นย่านเสียงสูงและซึ่งจะเป็นการต้องคุมไปแล้วซึ่ง มันมักจะเกิดเหตุการณ์ไอ้ ซุบซับเนี่ยไอ้ de-esser นั่นแหละนั่นคือ เสียงร้องแยกเป็น3ย่านนะจัดให้เรียบร้อยแล้วคือจริงๆถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์อื่นมันจะต้องแบบย่านจะไม่เป็นอย่างนี้แต่อันนี้โดยประมาณนี้กันเพราะเขาสร้างมาให้แทรกเสียงร้อง นะครับผมอ่ะโอเค3ย่านแล้วก็จะมีปุ่มตัว A นี่น่าสนใจ A ก็นะครับผม A ก็คือเอาพอคุณกดปุ๊บคุณจะได้ยินเลยว่า เสียงที่มันถูก กดไว้แล้วเอาออกมา มันคือเสียงไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะฟังด้วยกันแล้วก็ ตรงส่วน High เนี่ยคุณจะเลือกได้ว่าเป็นแบบ จะเฉพาะความถี่นั้นเอาลงมาเลยคือเดี๋ยวมันจะแบบสมมติมันไปเจอความถี่ที่มันแหลมเข้ามาปุ๊บมันจะเอาความถี่ลงมาเลยหรือคุณจะเอาลงทางย่านเลยก็แล้วแต่ ไม่ต้องถามผม <laughs> ว่า อันไหนเหมาะกันผม ก็ต้องลองทุกครั้งคุณก็ลองทุกครั้งแล้วคุณก็ฟังเพราะว่า คนที่จะตัดสินได้จริงๆก็คือคุณ ชอบแบบไหนคุณต้องการจะให้มันไปทางไหน คุณก็ฟังเลยเพราะนั่นคือผมจะไม่สามารถบอกได้เลยว่ามันควรจะกดอันไหนเพราะผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่อยู่ในหัวคุณคืออะไรนะครับผมอ่ะโอเคว่ากันไปเสร็จปุ๊บอ่ะก็จะไปถึงตรงคอมเพรสเซอร์ R-Walk ก็คือ R-Walk นี่เป็นคอมเพรสเซอร์ที่ ผมว่าจริงนะ ดีที่สุดในโลก ผมยังใช้ทุกเพลงบ่อยที่สุดในโลก แล้วก็ ง่ายสุดในโลกคือโกงมากคือคุณก็กดมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ compress เสียงร้องให้เลยนะครับผมแล้วมันก็จะลด gate เพิ่ม gate ให้ด้วยนะครับผมอ่ะ จบแล้วมีแค่นี้ นะสวัสดี เฮ้ยยังไม่ยกตัวอย่างอ่ะโอเคทีนี้ผมมีเสียงร้องนะครับผมซึ่งผมได้ทำให้มันเวอร์วังไว้แล้วนะฮะคุณดูการ EQ ของผมนะครับผมจริงๆคือผม EQ จากศูนย์นี่แหละนะครับผมให้เวอร์วังอย่างนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เวอร์ไว้เดี๋ยวจะได้มา จัดการด้วยตัวนี้นะครับผมทีนี้ผมขออนุญาตลดความดังมานิดนึง โอเคก่อนจะไปถึงจุดนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกว่า Silk Vocal เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงปลั๊กอินของ Waves อีกอันนึงนะครับผมปึ๊บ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 อันนี้คุณไม่ต้องตกใจว่าทำไมผมมีปลั๊กอิน Waves ทุกตัวผมใช้ระบบ ตอนนี้ผมใช้ระบบเช่า นะครับผมโอเคผมนึกถึงตัวนี้ เอ้ยมันคือตัวนี้ นะครับอ๋อโทษเอาตัวนี้ดีกว่าโทษ ของคุณแมนนี่ แมนาควินซึ่งคุณแมนนี่ก็เป็นแบบโอ้โห ตัวท็อประดับโลกอีกหนึ่งท่านนะฮะโห mix อะไรแบบมากมายที่เป็นมีความทันสมัยนะฮะ โอเค อย่าง Post Malone ก็คืองานชิ้นหนึ่งเขาแหละโอเคผมนึกถึงตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นการจัดการย่าน3ย่านเหมือนกันก็คือ Deboxy นี่คือจะจัดการย่านขึ้นจมูกนะครับผม De-Harsher กับ De-esser ใกล้เคียงกันคือ De-harsher เนี่ยจะเป็นย่านเสียงแหลมที่เตี้ยหน่อยที่ผมเดาว่ามันคือประมาณแบบ 3-4K ส่วน De-esser คือประมาณ 7-8K แหละนะฮะก็แต่ว่าเราสามารถเลือกความถี่ได้ว่าตรงไหนครับผมอันนี้ทำให้ผมนึกถึง ปลั๊กอินตัวใหม่ Silk Vocal ทำให้ผมนึกถึงตัวนี้เหมือนกันนะผมเอาเตะแต่เราออกไปก่อนนะเดี๋ยวบางทีโอ้ยไปค้างไว้เวอร์วังเลยโอเค อ่ะมาเรามา ลุยกันสั้นๆก่อนที่ผมจะไปดูแลคุณหมาคุณแมวลูกสาวลูกชายของผมกันต่อ <laughs> ครับโอเคอ่ะผมให้ฟังคร่าวๆว่าซอสมันเป็นไงมันจะดูเวอร์วังนะเพราะผม EQ ให้มันเละเทะไปแล้วโอเคฟังดู
Aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso sui miei passi, ora non ci riesco più.
โอ้โห ทั้งแสบหูนะครับผมแล้วก็ดูทุ้มๆอึมอำเพราะผม EQ โกงๆไว้ไงนะ EQ ให้มันแบบดูเวอร์วังให้มันดูแบบโอ้โหข้างล่างแบบหนาแบบเบสตึ้มเลยนะครับผมแล้วก็มีย่านแบบอะไรแปลกๆอยู่ตรงกลางด้วยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เนี่ยที่ผม EQ ให้มันเวอร์วังทีนี้โอเค ไม่เป็นไรนี่คือโจทย์ของเราทีนี้ Silk Vocal เราจะทำงานกันยังไงกับมันบ้างครับผมอ่ะเราลองมาฟังกันดูทีนี้พอผมเริ่มต้นปุ๊บเนี่ยผมต้องเปิดให้คุณฟังดูก่อนผมลองกดโซโล่ที่ย่าน slow แล้วคุณฟังดูนะ
Aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso sui miei passi, ora non ci riesco più.
สังเกตเห็นไหมเป็นอย่างที่ผมบอกเลยคือไอเนี้ยไอพวกเนื้อเสียงเนี่ยจนเริ่มจะขึ้นจมูกเห็นไหมมันจริงมันจะมีความเริ่มจะอึงอังขึ้นจมูกขึ้นแล้วนี่แหละฮะเนี่ยคือก้อนเนื้อเสียงทั้งหมดที่แท้จริงของเสียงร้องเรา นะครับผมอ่ะโอเคทีนี้เรามาฟังเสียงกลางของเขาบ้างมันเป็นเลนส์ไหนบ้างกดฟังนะ
Aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso su
เห็นไหมคุณจะได้ยิน ความชัดของเสียงร้องตรงกลางแล้วก็เริ่มจะ ขึ้นไปแบบแหลมขึ้นยังไม่ถึงกับแหลมยังไม่ถึงกับแหลมแต่เป็นความชัดรวบรวมความชัดทั้งหมดของเสียงร้องกับไอ้ด้านล่างเห็นไหมมันจะมีความขึ้นจมูกตองๆอยู่ในนี้ซึ่งจริงแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยคุณสามารถจะใช้ตรงนี้ด้วยคือคุณสามารถจะเนี่ย กำหนดให้มันใช้แค่เป็นบางส่วนก็ได้คือสมมติว่าคุณจะ คุมเสียงกลางไอ้ความชัดของเสียงร้องเนี่ยไม่ให้มันกระตุกกระตากเพราะตอนนี้เราจะ compress ทั้ง3ย่านนะเพื่อให้มันดูเนียบขึ้น นะครับผมเราปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้ต้องการให้มันคุมทั้งหมดก็ได้สมมติว่าคุณรู้สึกว่ามันสมมตินะคุณรู้สึกว่ามันอะไรเฉพาะย่านแหลมมันเวอร์วังสมมตินะผมประมาณนี้นะ
Aspettare come dovrei
นะอันนี้เอาประมาณย่าน 1,000 แล้วกันโอเค
Aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso sui miei passi.
เนี่ยอย่างนี้คือประมาณ 1,000 ถึง 4,000 อย่างนี้คือ ไอ้ De-harsher แหละที่เมื่อกี้อุปกรณ์ไอ้แมนนี่เมื่อกี้นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณจะคุมทั้งหมดไปก่อนสมมติว่าคุณจะใช้รวมๆก่อนแล้วก็คุณจะแบบคือคุมย่านนี้ให้มันนิ่งไว้คือผมว่าสิ่งที่จะได้จาก อันนี้ที่บอกว่าเสียงร้องนุ่มเป็นนุ่มเหมือนผ้าไหมก็คือมันดูมีความ smooth นั่นคือมันจะไม่มีการแบบบางคำแบบดูโอ้โหเสียงต่ำเห่อมาเลยบางคำก็ เสียงกลางโผล่มาเลย บางคำก็เสียงแหลมโผล่มาเลยนะครับผมมันจะดู เนียบเรียบร้อย ทั้งหมด แต่ไม่ได้แบบว่าจะจบแค่นี้นะ เพียงแต่ว่ามันการทำให้เสียงร้องคุณเป็นก้อนที่มันเรียบร้อยหน่อย แล้วคุณจะไป process อะไรต่อว่าไป ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าจบตัวนี้ แต่มันน่าจะจบไปสักประมาณสัก 5-60% นะ 70% ก็ได้ <laughs> ครับผมคือปกติเนี่ยเราจะต้องคุม คือพอผมได้เสียงร้องปุ๊บเนี่ยผมจะต้องมีการตบ คือผมบอกแล้วว่า จริงหัวใจของการ mix ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องเสียงดนตรีนะ ได้มาปุ๊บเนี่ยตบทุกอย่างให้อยู่ในร่องในรอยที่มันเป็นก้อนเนื้อที่เรียบร้อยแล้วคุณได้ชิ้นเนื้อมาจาก วันนี้ซื้อสเต็กมาคุณไม่รู้ บางวันก็มันเยอะบางวันก็ไม่รู้ว่าเกิดมี พังผืด <laughs> ว่าไป มาเยอะปุ๊บอ่ะ เสร็จปุ๊บ พอได้เนื้อมาปุ๊บคุณต้องให้มีดหั่นให้เรียบร้อยไงหั่นตรงนี้จนได้ก้อนเนื้อที่ดีแล้วคุณค่อยไปทำสเต็กต่อหรือคุณจะไปทำก๋วยเตี๋ยวว่าไปใช่ไหมฮะโอเค อันนี้คือย่านกลางทีนี้ย่านสูงมาฟังว่ามันเป็นยังไง แสบหูจริงนะครับผมโอเคอันนี้คือ3ย่านทีนี้เรามาลองทำงานจริงกันเลยใช่ไหมง่ายสุดคุณอยาก compress มากคุณก็หมุนขึ้นไปแค่นี้เองคุณก็กดหมุนเนี่ยแค่นี้พอมัน หมุนเยอะมันก็ compress เยอะมันก็กดไว้นั่นก็เกิดคุณรู้สึกว่าย่านไหนมันดูเยอะไปคุณก็กดย่านนั้นไว้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะ
Aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso sui miei passi, ora non ci riesco più. E sei l'opposto di ciò che pensavo, come un uragano mentre sbando. Ad aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso sui miei passi, ora non ci riesco più. E sei l'opposto di ciò che pensavo, come un uragano mentre sbando. Ad aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso sui miei passi, ora non ci riesco più. E sei l'opposto di ciò che pensavo, come un uragano mentre sbando. Ad aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso sui miei passi, ora non ci riesco più.
โอเคแล้วสังเกตที่ผมปรับไปก็คือว่าผมปรับเสียงแหลมไปเสียงคุมเสียงทุ้มไปประมาณนึงก็โอเคเอาอยู่แล้วแต่โอ้โหเสียงแหลมนี่ผมก็ EQ Server วางก็แหลมแสบหูมาผมเลยต้องใช้ตัวนี้กดไว้เยอะหน่อยส่วนเสียงกลางผมคุมประมาณ50จริงๆก็บางๆไม่ได้เกือบเยอะมากแต่คุณสังเกตว่าตอนนี้เสียงแหละเสียงร้องเนี่ยมันจะมีความเป็นก้อนเรียบร้อยประมาณนึงแล้วจริงๆก็ไม่ได้หมดนะคือยังไม่ได้สุดต้องไปจัดการต่อเป็นว่าโอเคเดี๋ยวผมเปรียบเทียบเปิดปิดให้คุณฟังอ๋อผมกดตัว A ให้คุณฟังก่อนไอ้ตัวอัลฟาก็คือส่วนต่าง อะไรบ้างที่คุณเฉือนออกจากเนื้อก้อนนี้คุณฟังด้วยกันนะ
Aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso
โอ้โหออกไปเยอะกัน <laughs> นะครับสมมติผมลองบายพาสให้ดูว่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้เนี่ยมันเป็นไง
Ad aspettare come dovrei.
อ่ะมุดใช้
Ad aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso sui miei passi, ora non ci riesco più.
นะครับผมก็ทำเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
Ad aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso sui miei passi, ora non ci riesco più. E sei l'opposto di ciò che pensavo.
คุณสังเกตว่ามันจะมีกราฟขึ้นมาตลอดเวลานั่นแหละคือว่ามันมีย่านไหนโดนกดอยู่ณเมื่อไหร่โอ้โหละเอียดมากเลยเห็นไหมฮะโดยเฉพาะเสียงร้องนี่คือโอ้โหเสียงแหลมคุณจะเห็นว่าโอ้โหเมื่อกี้โดนสาดทั้งแถบนะเพราะผม EQ server วางไงข้างบนนะฮะอ่ะโอเคทีนี้คุณก็ลองไปใช้งานดูแล้วกันว่าคุณต้องปรับยังไงกับเสียงแต่ละซอสของคุณนะครับผมไปลองดูทีนี้ไอ้ด้านนี้ที่ผมแล้ว Dynamic ก็คือเป็น EQ ตัวต่อมาเลยไอ้โทษเป็นคอมเพรสเซอร์ตัวต่อมาซึ่งคุณก็คือเหมือน R-Walk แต่คุณคิดอย่างนั้นนะซึ่งทำให้เสียงมันจะ smooth ขึ้นในเชิงของภาพรวมแล้วเพราะถือว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันมาดีประมาณนึงแล้วนะเดี๋ยวลองดูนะฮะ
A ciò che vuoi tu.
โอเคเมื่อกี้ผมกดโซโล่ย่านต่ำไว้โอเคที่ฟังโดยรวม
Ad aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso sui miei passi, ora non ci riesco più. E sei l'opposto di ciò che pensavo. Come un uragano mentre sbando. Ad aspettare.
นะครับเพราะนั้นตอนนี้เสียงร้องคือพูดง่ายๆตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยไอ้เจ้า คอมเพรสเซอร์ R Walk กับผมว่า R Walk ชัวร์ๆนะครับผมเห็นไหมพอมันมาปุ๊บเนี่ยเสียงร้องคุณนิ่งเลยนะครับผม R Walk ในใส่ปุ๊บเนี่ยคือนิ่งเลยนะครับผมแต่ว่ามันก็จะเพิ่ม gain ขึ้นมาโดยอัตโนมัติด้วยนะครับผมแต่ว่าหลังจากตรงนี้ที่เราได้จัดการให้เสียงมันเรียบร้อยพอสมควรแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคุณมี EQ มีอุปกรณ์จัดการเนื้อก้อนนี้ให้มันดูเนียนแล้วคุณก็ใส่คอมเพรสเซอร์เลยซึ่งคุณสังเกตว่าจริงๆแล้วสำหรับผมมันก็ยังไม่เสร็จหรอกเพราะเมื่อกี้ผมไปแกล้งมันคือจีซอสมันก็แหลมแล้วแกล้งเวอร์บางผมก็จะเอาไอเสียงร้องอันนี้ไป EQ ต่อแล้วก็อาจจะไป compress ต่ออีกทีแต่อย่างน้อยเนี่ยมันยังดูเป็นรูปเป็นรอยมันเข้ารูปเข้ารอยไม่เลอะเทอะปนเปื้อนเหมือนกับตอนที่มาแรกๆนะครับผมตอนแรกๆนี่คือมาโอ้โหคือเละเทะมากผมให้ฟังอีกทีนะ
Ad aspettare come dovrei. Ad aspettare come dovrei per dare retta a ciò che vuoi tu. Tornavo spesso.
ผมใส่ตรงนี้เยอะเดี๋ยวดังเนี่ยที่มัวไงพอดังปุ๊บเดี๋ยวคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียงดียังไงก็ดีเอาว่ามันจะเสียงดูแน่นกว่าเยอะเลยนะครับผมหลังจากที่เราจัดการด้วยตัวพวกนี้ด้วยจัดการแต่ละย่านไปแล้ว แต่ว่าคุณต้องไปลองนะอย่าแล้วก็อย่าดักมือไป คือบางทีนะโอ้โหฟังเอ๊ะโอ้โหพอทำโอ้โหอุปกรณ์บ่อยครั้งอุปกรณ์โอ้โหปลั๊กอินมาใหม่โคตรเจ๋งไงปันปุ๊บ นู่นนั่นนี่ปุ๊บรับปุ๊บ พอถึงเวลาจริงนะโอ้โห เวอร์ไปหนักมือไปผมแนะนำเวลาที่คุณทำในชีวิตจริง ปลั๊กอินทุกชนิดไม่ว่าจะเป็น รีเวิร์บ EQ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยพอคุณทำเสร็จปุ๊บที่คุณว่าดีนะว่าคุณได้ของใหม่ปุ๊บเนี่ย คุณไปพักแป๊บหนึ่ง5 นาทีแล้วคุณมาฟัง คุณอาจจะต้องถอยลงมาจาก 100%เหลือประมาณ 35% นะหรือ 40% ก็มีส่วนใหญ่เลยบางทีแบบเรา EQ หรือว่าไม่ต้องชีวิตจริงไม่ต้องอะไร EQ อะไรบางทีหูเบลอแล้วหรือแบบอะไรเงี้ย หรือบางทีแบบใส่ตัวนี้ดีเว้ยใส่ไว้แล้วแซบเดี๋ยวพอกลับโอ้โหแซดไปเว้ยนะครับผมอ่ะโอเคอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้คือ RVox นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ผมเมื่อกี้ผมเอา attack speed สุดเลยไม่ใช่อะไร เพราะว่าผมแค่รู้สึกว่า ไอ้เพลงนี้มันมีความเป็นอย่างที่บอกเหมือนเพลงแรปเพลงเร็วมัน ไอ้คาน attack มันรุนแรงเกิน ก็เลยเอาเร็วสุดนะครับผม แล้วตรงนี้ gate เราไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าเสียงเขาก็โอเคแล้ว ซึ่ง mix เนี่ยผมก็อ่ะผมลองถอยให้นิดนึงแต่ว่าเสียงร้องเดิมมันเละเทะมากไงเราอย่าไปเอาซอสเดิมมาเลย <laughs> คือ mix เนี่ยพวกมันจะกลายว่าเอาเสียงที่ไม่ได้ process ซึ่งผมได้ EQ เละแล้วเราคงไม่ใช้หรอก แต่ถ้าสมมติในชีวิตจริงคุณอาจเสียงร้องมันดีกว่านี้ เรียบร้อยแล้วเนี่ยกว่านี้เนี่ยนะฮะคุณอาจจะ เดี๋ยวที่ผมบอกคือคุณอาจจะแบบ mix เสร็จปุ๊บคุณอาจจะ mix เหลือ 50% ก็ได้คือเอาสิ่งที่คุณ process ใหม่เนี่ยเป็นก้อนกลมเนี่ยผสมกับเข้าไปนะครับเหมือนกับคุณ เอาคุณไปปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวซะอย่างดีโอ้โหอร่อยมากเลย พอกลับมาชิมพอเดินไปเข้าห้องน้ำ <laughs> กลับมาชิมทีปุ๊บโอ้โหเมื่อกี้รสจัดไปแบบคุณทำไง น้องน้อง ขอน้ำก๋วยเตี๋ยวนะไม่ปรุงมานิดหนึ่งได้ไหม <laughs> อารมณ์เดียวกันไอ้ parallel มันก็คือการว่าโอ้โหคุณไปปรุงให้ดีลงตัวเลยแต่พอถึงชีวิตจริงโอ้โหเยอะไปนิดหนึ่งทีนี้ มันจะทำไงคุณปรุงไปแล้วอ่ะมันปรุงก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วคุณจะให้มันรสจัดน้อยลงไง คุณต้องไปขอน้ำปกติมาผสมนะเหมือนกันสมมติคุณ ไอ้ปุ่ม mix parallel หรือ mix output กับ dry ไอ้ effect กับ dry มันก็คือน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ยังไม่ปรุงกับน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ปรุงแล้วมันผสมกันอีกที mix กันอีกทีนั่นคือสิ่งที่คุณว่ารสจัดกลมกล่อมแล้วเนี่ยพอคุณมาโดนเจือจางมันก็ยังกลมกล่อมอยู่ดีครับเพราะว่าสัดส่วนน้ำตาลมะนาวพริกอะไรมันก็จะอยู่อย่างเดิมอ่ะเพียงว่ามันถูกทอนลงครับผมคุณก็ลองไปใช้ตรงนี้ดูมีความเรียบร้อยแล้วคุณจะไป EQ EQ ต่ออะไรก็ว่าไป ซึ่งอย่างที่ผมบอกคือในชีวิตจริงผมก็ถือว่ายังไม่เรียบร้อยหรอก แต่ผมต้องไปจัดการอื่นต่อนะครับผมก็โอเค มีคนบอกว่าอารมณ์เหมือนเดลต้าใน Soothe ปุ่ม A นะครับผมจริงๆจะว่าไปคือเป็นเรื่องที่พูดกันเยอะมากหรือก็คงจริงอ่ะเพราะดูสีดิ ถ้าเกิดคุณใช้ปลั๊กอินที่ชื่อว่า Soothe อยู่คุณจะรู้ว่า โอ้โห นี่สีมัน ก๊อปมาเลย <laughs> Silk Vocal เนี่ย Silk ก็นึกถึง Soothe แล้วก็ยังจะแบบ แล้วก็ไอ้ปุ่ม A เนี่ยคือพูดกันเยอะมากครับว่า <laughs> มันเป็นการ ก๊อปมาหรือเปล่านะครับผม โอเค ตามสไตล์ไม่ว่ากันเราก็ไม่ว่ากัน